หนึ่ง ลืมเรื่องทำบุญเจ็ดวันล้างซวยไปเสีย มันไม่ได้ผลจริง เพราะเรื่องคู่บุญกับคู่เวรเป็นของภายใน การทำบุญภายนอกช่วยให้ภายนอกดีขึ้น แต่ถ้าภายในไม่เป็นบุญ ไม่มีใจคิดล้างเวรบาปเวร ก็ยังคงสถิตอยู่ในใจไม่มีอะไรดีขึ้นเลย สอง อย่าเสียเวลาหาคนผิด เพราะไม่มีใครเริ่มก่อนมีแต่คนพร้อมใจกันไม่รู้ ทั้งคู่ไม่ได้เริ่มทำผิดกันแค่ชาตินี้ มีแต่เวียนว่ายตายเกิดสะสมบุญบาปกันมาเป็นอนันตชาติทุกคน สาม เลิกท่องคาถา มันยาก มันเป็นไปไม่ได้ เร่งรู้ว่าอารมณ์เคยรักที่พลิกมาเป็นเกลียด มันขี่คอ เค้นหัวใจ สะกดจิตเราอยู่ว่าต้องสาปส่งกันไปทุกชาติไม่มีทางแก้เวรทันในชาตินี้ ถ้าเราย้อนสอนหันกลับไปสะกิดจิตมันบ้างว่า ยังทัน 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 มันง่าย มันเป็นไปได้ ตั้งแต่เริ่มคิดไม่กี่วันก็เริ่มรู้สึกว่ามันง่าย เป็นไปได้ และยังมีเวลาเหลือเฟือไปเอง สี่ อย่าคิดล้างเวรด้วยอาการกัดฟัน แต่ต้องเต็มใจสังเกตความสุขจากภายในนับแต่อภัยแล้ว เกิดความเบาอกเบาใจเป็นครั้งครั้ง ห้า อย่าทำเป็นพูดว่าอภัยแล้ว หายแค้นแล้ว ทั้งที่รู้เต็มอกว่ายังอึดอัดอยู่ คือถ้าเป็นคู่เวรกันจริง มันไม่มีใครหายแค้นใครง่ายๆ เวลาย้อนคิดต้องยอมรับว่า ย้อนคิดเวลาโมโห ต้องยอมรับว่าโมโหถ้าอยู่ระหว่างพยายามอภัยต้องพูดว่าฉันจะพยายามอภัยต่อเมื่อใจเบาจริง ไม่เหลืออะไรให้ฝืนแกล้ง ค่อยพูดออกมาจากความจริงในใจนั้นว่า ฉันอภัยแล้วอย่าได้มีภัยมีเวรต่อกันอีก หก มีสติรู้ว่าคนเราทุกข์เพราะคิดเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกข์จริงตอนเจอของจริงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เพียงสังเกตเห็นความจริงนี้ได้เมื่อไหร่ความทุกข์จะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อนั้น ไม่นึกอยากต่อเวรต่อกรรมกันจริงๆ เจ็ด สังเกตสัญญาณบ่งชี้ความเป็นคู่เวรคือ เห็นอีกฝ่ายเป็นที่รองรับอารมณ์ของตน ถ้าเห็นอีกฝ่ายเป็นพานทองรองรับเมตตาจากเรานั่นแหละ สัญญาณบ่งบอกความเป็นคู่บุญ ใครเริ่มก่อนไม่สำคัญ สำคัญว่าเมื่อมีฝ่ายเริ่มมักมีฝ่ายตามมาเอง ตั้งธงไปสู่ทิศไหนก็ตรงไปสู่ทิศนั้น ในที่สุดแม้ถึงหรือไม่ถึง อย่างน้อยก็ดีกว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าหลงทิศหลงทางไปเรื่อยๆ ดูอย่างไรว่าคนที่เราคบอยู่เป็นคู่บุญหรือคู่กรรม กว่าที่คนเราจะมาพบเจอกันเริ่มลองคบกันรักกัน จนกระทั่งสร้างครอบครัวร่วมกันได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แถมก็ไม่ใช่ใครก็ได้ด้วย หลายคนเชื่อเกี่ยวกับเนื้อคู่หรือบุพเพสันนิวาส โดยที่มาที่ไปของคำว่าเนื้อคู่หรือบุพเพสันนิวาสนั้นหมายถึง คนที่เคยสร้างบุญหรือกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่รักเป็นสามีภรรยากัน โดยในทางพุทธศาสนามีความเชื่อว่าบุญหรือกรรมในอดีตชาตินั้นจะส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันชาติ ทำให้คู่รักนั้นได้วนกลับมาพบเจอกันและรักกันได้อีก เนื้อคู่นั้นมีอยู่สองลักษณะ โดยมีทั้งคู่บุญและคู่กรรม จะรักกันและสนับสนุนส่งเสริมกัน หรือทำร้ายจิตใจกันทำลายอีกฝ่าย ให้อีกฝ่ายเสียใจนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตชาติเราได้สร้างบุญหรือสร้างกรรมร่วมกันมา หรือพูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่จะเป็นตัวชี้และกำหนดว่าเราเป็นคู่บุญหรือคู่กรรมกันนั้นก็คือ กรรมนั่นเอง หากคุณสร้างกรรมดีร่วมกันมา ยินดีด้วย เพราะคุณจะได้เจอคู่บุญ แต่หากคุณร่วมกันสร้างกรรมชั่ว หรือทำสิ่งไม่ดีต่างๆร่วมกันมานั่นหมายความว่าคุณเป็นคู่กรรมกัน จึงทำให้ในชาตินี้ต้องมาชดใช้กรรมต่อกัน ดังนั้นวันนี้ ไฮโรโซไซตี้ ขอนำเสนอบทความนี้ให้กับแฟนๆลองอ่าน ลองฟังกันดู เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคู่รักที่คบกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักกันดีหวานแหววชื่นมื่น หรือแม้แต่คู่ที่เป็นคู่กัดทะเลาะกันจิกกัดกันตลอดเวลา โดยสามารถสังเกตกันได้ง่ายๆดังนี้ คู่บุญ หากพูดถึงคู่บุญทุกคนคงจะเข้าใจว่าหมายถึงคนที่เคยได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้ในชาตินี้ได้กลับมาพบเจอกัน แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นคู่บุญกันนั้น อาจจะเคยเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักกันมาก่อน หรืออาจจะเคยมีโอกาสได้รู้จักกันในระยะเวลาช่วงหนึ่งก็ได้ คู่บุญจะไม่ทำร้ายกันรุนแรงไม่สร้างปัญหาหรือไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกเสียใจหรือเจ็บปวดอะไรมากนัก แต่จะมาในรูปแบบลักษณะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีความรู้สึกดีๆให้กันเสียมากกว่า อย่างไรก็ตาม ส่วนมากคนเราเกิดมา มีคู่บุญกันมากมาย และไม่จำเป็นที่จะต้องมาคบกันหรือเป็นคู่รักกันเสมอไป บางคนอาจจะแค่ผ่านเข้ามาพบเจอกัน มารักกัน มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือมาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี หรืออาจจะแค่เดินผ่านเดินสวนกันแล้วรู้สึกถูกชะตาก็ได้ และเมื่อบุญที่เคยได้สั่งสมมานั้นหมดลง ก็จะมีเหตุให้คนทั้งสองต้องแยกจากกันไปนั่นเอง คู่กรรม คู่กรรมจะแตกต่างจากคู่บุญอย่างสิ้นเชิง มักอยู่ด้วยกันแบบกินข้าวคลุกน้ำตาเสียมากกว่า จะสังเกตได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วทรงๆ หรือไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง ฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายต้องสูญเสีย ไม่ว่าจะในรูปแบบของเงินทอง ข้าวของ หรือทำร้ายจิตใจ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจและอื่นๆ หรือต่างคนก็ต่างทำสิ่งแย่ๆใส่กันไปมา โดยที่ก็ยังเลิกกันยากเสียด้วย โดยคู่กรรมจะเกิดมาพบเจอกันเพื่อหักล้างและทำลายกันและกัน เพื่อเป็นการชดใช้กรรมในอดีตชาติที่แต่ละคนเคยได้สร้างเอาไว้ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนั้น ฝ่ายหนึ่งจะทำให้อีกฝ่ายหลงจนไม่สามารถถอนตัวได้ ไม่ยอมรับและไม่ยอมมองความเป็นจริง เปรียบได้กับคนหูหนวกตาบอด แม้ว่าจะโดนอีกฝ่ายทำร้ายมากแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อวันหนึ่ง เวรกรรมที่เคยได้ทำไว้หมดลง ซึ่งก็คือการหมดเวรหมดกรรมต่อกันนั่นเอง ก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น เริ่มมองเห็นความเป็นจริงได้มากขึ้น นอกเหนือจากคู่บุญคู่กรรมแล้ว ยังมีคู่แท้ด้วย โดยคู่แท้จะเป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน จะเป็นคู่ที่รักกันดี อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เสมอ สามารถอยู่กันได้อย่างยืดยาว ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือเรื่องร้ายๆเข้ามา แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นกันไปได้สำหรับใครที่อยากจะเป็นมากกว่าคู่บุญ แนะนำให้พากันไปสร้างบุญหรือทำสิ่งดีๆร่วมกันมากๆบ่อยๆ นอกจากคุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันแล้ว ยังเป็นการต่อยอดบุญให้คุณ เผื่อว่าจะได้กลายมาเป็นคู่แท้กันได้ด้วย หรือแม้แต่คู่เวรคู่กรรม หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมจบยอมละกรรม ให้อภัยและอโหสิกรรมต่อกันและพากันไปทำบุญหรือทำสิ่งดีๆร่วมกันแล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนจากคู่กรรม กลายเป็นคู่บุญหรือคู่แท้ก็ได้ อย่างไรก็ตามหากคบกันแล้วยังไงก็ไปไม่รอด ยื้อกันต่อไปจนเหนื่อย ให้คิดเสียว่าบุญและกรรมของเราในชาติก่อนทำมาร่วมกันได้ถึงเท่านี้ ตอนนี้เราหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรกันเลยแล้วทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวาง พยายามใช้ชีวิตไปตามปกติ หากคุณทำตัวเองให้ดีขึ้น พาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดี เชื่อว่า คุณจะต้องได้พบเจอคนที่ดีๆแน่นอน